ได้กล้วยกลับบ้านกันอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้านี่เลยหวีใหญ่ๆนี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะเริ่ม จะหามๆแล้วมีหลายลูกเหมือนกัน ก็จะเป็นลูกใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับต้นนี้กอนี้นะคะลูกใหญ่เลย ให้ดูใกล้ๆนะคะนี่เลย ลูกใหญ่มาก กล้วยที่เราปลูกนะคะ ปลูกบนคันนาค่ะ ปลูกก็คือปลูกแบบ รดน้ำบ้างนะคะหรือว่า เลี้ยงด้วยน้ำฝนไม่ไม่ได้ ปลูกฉีดยาอะไรนะคะก็คือ ปลูกเขาแบบว่า ปลอดสาร ก็รดน้ำบ้างอะไรบ้างนะคะตามภาษา ปลูกทิ้งบ้างนะคะอะไรบ้าง ก็ได้กินนะคะทุกคน ได้มาหลายหวีเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้ประมาณสักหกหวีได้นะคะหกหวี แล้วก็ลูกอ้วนๆลูกกลมๆเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวจะนับนะคะว่ามีประมาณสักกี่ลูกนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง ประมาณสักสิบสองลูกได้นะคะสำหรับหวีนี้ สิบสองลูกลูกกลมๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยว เราจะนำกลับบ้านไปให้แม่เขาบ่มแล้วก็ทำการตากกันนะคะ เพราะว่ากล้วย ช่วงนี้แดดเริ่มดีแล้วนะคะทำกล้วยตากดีมากเลยเพราะว่า กล้วยตากแถวบ้านเราเนี่ยเขาก็นิยมทานกันนะคะเป็นกล้วยตากแบบบ้านๆนะคะ ไม่ได้ผสมน้ำผึ้งหรือว่าอะไรนะคะเป็นตากแบบบ้านๆเลยนะคะของเรานะคะ ก็เดี๋ยวแม่เขาตากนะคะสำหรับกล้วยเดี๋ยวนำไปบ่มให้สุกก่อนหรือว่าถ้าสุกแล้วอาจจะไปทำขนมก็ได้นะคะอย่างอื่นก็ได้หรืออาจจะมีคนมาหา นำไปปิ้งอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเราก็ แบ่งปันเข้าไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เราปลูกที่ ไร่ท้ายไร่ของเรานะคะ